น้ำผิง จ๊ะเอ๋ สบายดีลูก สบายดีป้าลุง หืม จะยังนะ หม่องท่อใช้น้ำไหลได้ลูกนี่ เฮ็ดลูกหลานเฮ็ด อ่ะ สบายดีป้าลุงก่อน โดย น้ำผิงมาหยังนี่นะ จะมาหยัง มันหกเลยลูก ทางหลังบ้านนี่มันหก หืม ใช่ ลังเบียร์ แต่ไปขายเบียร์ตะกี้ผุนลูกเอ้ย ลังเบียร์น้ำของ แต่ตอนนี้เขาเจ้าเลิกขายแล้วบ่เนาะ ตอนนี้ ตั้งแต่สบุนขายตะกี้ผุนพ่อแม่พี่น้องเลย หืม แยะลูก โดยลูก โดย ใช่ โอ้ บานประตูโมงเยี่ยมลูก บานประตูโมงเยี่ยมแม่น่ะ เอาออกเลยลูก เอาออกเด้ เอาออกตะกี้เห็นไหมลูกล่ะ มันสิทับตีน เออ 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 ไห้อื้อ เฮ็ดได้ไห้อื้อนะ บอกป้าลุงด้วยล่ะ ไห้อื้อ ไห้ไปได้ลูก หืม ไห้ บ่ ทางหลังซอย ทางหลังบ้านนี่หกแนวให้พี่น้องเลย สังกะสีเดือจากเฮ็ดเฮือนเนาะ กะทางหลังอันซอกเฮือนทางเหนือ น้องผิงเพิ่นอยากมาดิ้นแถวนี้ เดี๋ยวเตะชนสังกะสีแล้วลูกเอ้ย มาลูกมา มา มาถอดมา นี่ โอ้ บัดหัวเจ้าของอัน ไผเฮ็ดลูก ไผเฮ็ด อันนี้มาแม่น ฮะ อ้าว เจ้าเฮ็ดเองเจ้าเลยลูก บ่ได้แม่นแม่ได้เฮ็ดนะ หายไผนะ หายบ่ได้ เฮ็ดเพิ่นเจ็บเจ็บเดี๋ยวเพิ่นหายหมู่ ให้คิดเอาหมู่เฮ็ดเพิ่นเนาะ พอเคียน ใช่ ปะ ปะขึ้นทางเฮือนปะ ขึ้นไปขี่รถปะ เดี๋ยวเจ้าจะไปเตะเสะสนสังกะสีปะ นี่แม่ก็บอกให้พ่อเอาไปคันติดกิโลขายอยู่นี่ อันนั้นก็แนวย่างเนาะ เขาชื่อแนวย่างปลาเผาตั้งแต่วันเกิดน้องพิง เออ บ่เอาถิ่มไม่รู้ มันเกิดน้องพิงพอ เดี๋ยววันเกิดแม่บุญนี่ อีหล่ายังให้แม่บุญบ่ วันเกิดแม่บุญนี่วันที่ 1 กุมภาได้นี่ ใกล้สิฮอดได้นี่ บ่โด นี่ ดินยังนะ มาดินพี้ มาลูกมา มาอีกมา มาลูกมา มาอีกมา มาลูกมา อันนี้ มันบ่ดิ้นกระทะนะ มันดำลูก กระทะนะพ่อจะเอาไปถิ่มเลยหั่น หมวกกันน็อกกับหมวกกันน็อกเก่าตะกี้พู้น ไว้ทางหลัง โทรหาไผนะ โทรหาป้าป้าดู พิงกี้ เอายิงแม่ดูค่ะ ปังปังปังดูค่ะ เห็นมึงดูค่ะ ปัง เฮ้ย เล่นปืนเลย ว้าย ปัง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  มันทับตีนเด้อ ทับตีนให้ อื้อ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 นะฮะ ตีนให้ อื้ออื้อนะฮะลูก เบิ่ง เฮ้ย เฮ้ย คนดื้อ ป้าลุงเอ้ย คนดื้อ เบิ่งหน้าแม่บุญก่อน สบายดีป้าลุงเบิดสุขคนเด้อ หน้าตากะแบบจืดๆ แน่ มาแต่เวียก มาแต่เวียกกะพอดี ทางไอ้ชินเห็นแม่น้ำผิงมากับเมือเลยเพิ่นกะ ลมสนุก ปะปะปะ ขึ้นเฮือนปะ ลมแฮงขนาดเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขี้ฝุ่นเต็มหน้าเลย โน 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 บ่นั่งลูกหล่ะ โน โน เปื้อน เปื้อน ปะปะปะ ขึ้นเฮือนมา ลมไปมันในขี้ฝุ่นนะ อ๋อ โต ปะปะ ไผสิมักมาดิอยู่หม่องหกนี่บ่ลูกปะ ชาวเวียดน้อยนะนี่ มาแม่อุ้มมาลูกมา มาอีแม่อุ้มมา เฮ้ย ดื้อนะฮะ ดื้อไผแพงนะ ป้าลุงบ่ได้แพงด่านะฮะ เจ้าดื้อฮะ ดื้อละเฮ็ดอะไรดื้อละบ่ ตีเปี้ยบ่ ว้า อย่าเลย หยุดรถ หยุดรถ แม่ได้สิตีเจ้าฮะ แม่ตีลูกละ แม่ตีน้องผิง เอฟซีถามมา ป้าลุงถามมาน้องผิงจักปี เพิ่นว่า น้องผิงปีกับ 6 เดือนเด้อ ป้าลุงเด้อ ปีกับ 6 เดือน กะฮอดวันที่ 26 สิฮอดนี่กะปี 7 เดือนพอดี เออลูก ปะลูกปะ เดี๋ยวต้มใส่สังกะสีปะ เดี๋ยว ปะปะ ปะลูกปะ เดี๋ยวพ่อได้ให้แม่ได้หาป้าลุงเบิ่งอยู่นี่ ป้าลุงว่า โอ้ย สาวบุญเอ้ย เจ้าคือให้ลูกเจ้าดิ้นแบบนี้ เดี๋ยวป้าลุงสิให้แม่ ปะลูกปะ ปะไปกินนมปะ ไปเอานมปะ ปะไปเอานมปะ เอานมเปรี้ยวปะ ไปบ่ ปะ ปะไปเอานมเปรี้ยวปะ ป้าไปกินนมปะ ไปเอาแม่พาไปเอานมปะลูกปะ เบิ่งแน่ เห็นยัง เห็นยังนะ เห็นยังนะ ฮะ เห็นยัง เห็นยัง น้องตีบเห็นยัง หืม น้องตีบเห็นยัง มาดู ไปบ่ ไปดิเธอรีวิวนะ ไปบ่ ไปเล่นบิวไปบ่ ปะ ขึ้นไปมัดผมใหม่ปะ ปะ เฮือนบูได้ไปบ่ เฮือนสบายไปบ่ ไปบ่ บ่ไป มาแม่อุ้มมาลูกมา มาขี่หลังแม่มาลูกมา มาขี่หลังแม่มา ลูกมา มาลูกมา มา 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 มาขี่หลังแม่มา มาขี่หมูหมูมาลูกมา มาลูกไว้ มาขี่หมู ป้าไปถอดนะ ป้าไว้ ถอดไว้ ป้าไว้ถอด เออ กอดคอแม่เด้อ กอดคอแม่บุญเด้อ เอาไว้ลูกไว้ อ้า โอ้ย ไปแล้ว ป้าลุงเอ้ย ดื้อ ป้าลุงเอ้ย คนดื้อเด้อ หม่องนี่หม่องไว้ถ่านเนาะ เอาถ่าน ถ่านยังเหลือสอบเดียว ถ่านเหลือสอบเดียว แล้วก็สิได้จะหาซื้อถ่านแล้วนี่ อุ้ย งูยังนะ งูยังนะ ว้าย โอ้ย อยู่ อยู่ อุ้ย ดื้อ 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 เฮ้ย ป้า ป้า ป้าลุงเอ้ย ขอเอาน้ำผิงไปก่อนเด้อ จากนี้เด้อ มันหกเด้อ โอเค ให้แม่บุญได้ไหม ให้แม่บุญได้ด้วย <laughs> คนดื้อ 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 เฮ็ดอะไรคนดื้อ ป้าลุงเอ้ย คนอะไร คนดื้อนี่เฮ็ดอะไรคนดื้อนี่บ่ ดื้อนี่ จัดการ ใช้มาตรการเด็ดขาด เอ้ย เริ่มตา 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 ไปเอารถมาขี่ปะ ขึ้นไปเอารถนี่มาขี่ปะ อุ้มมา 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 จะไปไส ฮะ เฮ้ย พอกันเลย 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 แล่นแล้ว ว่าได้ยินเสียงพ่อ โอ้ โอ้ย ป้าลุงเอ้ย ได้ยินเสียงพ่อบ่ได้ เอารถ เอารถ ลูกสาวไว้นั่น
ได้เกิดแล้ว
ไปแล้ว ยืนได้แล้วลูก
เอ๊ะ พี่คนไปสบายดีบ่ลูก
สบายดีแล้ว จวนได้นะ
ว้าย จะมาเองนี่ บอก
พอทางเลยลูก พอทางเลย
หนทางเลยลูก มันใน
เอิ้นหาปลา ปลาเขา
บอก เอาบอกเลยเด้ บอกอยู่เด้ เบิ่งเนี่ยนะ มันควันนี่นะ
ควันเลยลูก รถใหญ่มาแรงเขาเด้อ เฮ้ย
ควันแฮง
เฮือนแคมทางก็บ่ดี
แคมทางหลายก็บ่ดี
อยู่ในหลายก็บ่ดี บ่มีทางเข้า พุ้นน่ะ รถจักรมาก็ยังสิแล่นปบแบบนี้เบิ่ง มันไผวะ <laughs> ตาแสนบ่
ไผอันนั้น
โอ้ ว้า สบายดีเด้อ มาแต่เว็นได้มื้อนี้เนาะ ทางสะบุญ สะบุญบ้านเฮา สะบุญมา
สะบุญมาบ้านเฮา
สะบุญมาบ้านเฮา เออ แต่สะบุญบ้านเฮาง่ายสุด ป้า ป้า พาลูกเข้ามาป้า
เข้าไป
ที่พุ่นมาแต่ผู้ เพื่อนเฮาฉีดอยู่ แต่มันมาทางเหนือผู้
มันทางเฮือนเพิ่นบ่ได้ฉีด
ประตูล่างในพิงเอ้ย ประตูแรง ประตูนี่มันสิออกอันเขาขี้เมี่ยงบ่เลย
กลายเป็นมันแดงหมดอะติ
แม่น เออ เบิ่งท้ายรถก็สิบ่เห็นป้ายเลยค่ะ
ไป ไป ไป
ไป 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 เข้าในมาลูกไป เข้าไปส่งรถ ทำเจ้าบ่เข้าเชิญได้สิได้นะ ใส่ลูกด้วยค่ะ เบิ่งหน้าพ่อหน้าลูกมึงด้วยค่ะ
เดี๋ยวนะฮะ
เฮ้ย อยากนอนเลย พิง พิง
ไป
เออ หุ่นป้ามักชะนีเฮ้ยพี่น้องเอ้ย พุ่น เดี๋ยวก็ได้กินหมากแล้วก็แก่ได้นี่ เนาะ
ไปไหนปะ
ปะ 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 เก็บบ่นี่
ปะ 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 เดี๋ยวปะ ปะ เก็บสายก่อนปะ
ไปลูกปะ
อยากได้เหรอ
ใช่ ใช้ลูกใช้ อย่าดิ้นนะขี้ฝุ่นเนี่ย เอ๊ะ โอ้ย ปะ ปะ โอเค ปะ สำหรับคลิปนี้ ปะ สบายดีป้าลุงก่อน ยิ้มหวานให้ป้าลุงมึงแน่ ขี้งัวแห้ง <laughs> เฮ้ย พังๆ อีแม่มาบอกนี่ เอิ้นป้าปาดู เอิ้นป้าปาดู เธออยากไปเที่ยวนะ
ป้า
เอิ้นแม่ดู เอิ้นแม่ก็ เอิ้นแม่ก่อน ไป
ป้าปาสิเลยลูก
เอิ้นแม่ก่อน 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 เอิ้นแม่ดู พิง พิง เอิ้นป้าดูซะ เอิ้นป้าดู โอ้ย ว่าได้ได้เลยป้าลุงเอ้ย บาดนี้ คนขี้ดื้อนี่ ป้าโอเค สำหรับคลิปนี้ไปก่อนเด้อ ป้าลุงเอ้ย สบายดีเด้อ สบายดีน้องน้ำผิง ยิ้มบานป้าลุงมึงนะลูก สมุนไพรแห้งลูก เออ โดยไปเด้อ พ้อกันคลิปหน้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ถ่ายตัวแสบให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง ดื้อ สาวดื้อ